นะ กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย คือเก่า มื้อนี้คือเก่า ผึ้งคือเก่า เห็นแล้ว ตอนนี้เห็นฮังแล้ว เดี๋ยวผมให้เบิ่ง คือชาวบ้านเขามาเห็น เขาก็เลยบอกผมมาเบิ่งนะ แต่ว่าอ่อนหรือแก่นี่ผมก็สงสัยอยู่ มันสิได้บ่ ผมย้านแต่มันถอดหมดแล้ว ว่าผมถามเขาว่าเขาเห็นประมาณเดือนแล้ว ถ้าช่วงนี้ปลายเดือนตุลานี่ ถ้าได้เกาะฮอดประมาณเดือนนี่ ส่วนมากผมว่ามันถอดหมด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เป็นแนวใดก็ได้ ไปครับผม ไปลุ้นกัน เตรียมครบคือเก่าครับ พรานร้อยจัดให้คือเก่า เป็นจั่งใดพรานร้อย ฮังนี่เป็นตาหมานอยู่บ่
โอ้ย คิดว่า
คืออันเจ้าของสวนเพิ่นนี่ เพิ่นมาเห็นเพิ่นว่าได้ประมาณเดือนแล้วนะ เพิ่นว่า ผมก็บ่มั่นใจคือกัน เดี๋ยวมาเบิ่งครับ มาลุ้นนำกัน สิได้แบ่ง สิได้ปันเจ้าของนาเพิ่นบ่ ไปครับผม ลุ้นกันบาดนี้ พร้อมแล้ว จดครบเลย
โอ้ ไฟคือแฮง ไหม้แฮงเนาะ โน้มตัวไปตัดเอาที่ไหน เอากับไฟใกล้กัน